Oh, you, you bring the fucker out and tie him up. It's fucking easy, man. Just fucking pull the fucking trigger.
What do you want from me, man?
Let's go, man. Shoot me.
No.
Come on, shoot me, motherfucker. Let's go.
Shoot me, motherfucker! Come on!
Oh, fuck. I've never seen a bigger bunch of pussies in my life. Hey, listen, hermano. The bitch is worth a lot of money, but you and your fucking asshole friend, you're not even worth a bullet.
Come on, man. What are you...
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันเช่นเคยครับกับเกมนี่ไอ Dead Dead Island กำจำชื่อไม่ได้ อยู่กับผมเช่นเคยครับกับโอม STEVEPOPLIKE นะครับผมนี่ไปจาก part ที่แล้วนี่มันทำเราหลอนมากเลยนะฮะนี่ไอไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่เลิกสลัดนี่ไปครับเหนื่อยใจจริงไปเรารับ ภารกิจที่ สองกันต่อ
Okay, you ready to go out there again? Sure.
เออรับรับรับโอเคโอเค
Take the beach.
ไปนะฮะแล้วสงสัยครับว่าผมมีไอ้ท่อท่อเหล็กนี้ได้ไง จาก part ที่แล้วผมไม่ได้ save ไว้นะฮะ เลยเกิดอาการต้องมานั่ง new game ใหม่นะฮะเลยมานั่งเล่นเมื่อกี้ใหม่ครับเราเลยมาต่อ part สองกันเลยไปหมูเฮาอืมนี่มีมีของไอโดเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาไคโดครับ ตอนตอนนี้เลือดเลือดยังเต็มอยู่ วิ่งดีโอ้โหไม่ช้าเฮ้ยเก็บแรงเก็บแรงไว้ซ้ายขวาหน้าหลังที่ที่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันคันหูเฮ้ยอิสระอิสระอืมอิสระไฮดองอืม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 กดมั่วกดมั่วยังติดอืมเดี๋ยวไม่ตายจะรู้เอาไปเลยกูให้ทางไหนวะอ๋อทางนี้อืมเราต้องสังเกตดีๆมันมาแล้วมันเห็นเราวะมันเห็นเราเฮ้ยรู้สึกว่าข้างในจะมีคนอยู่เราต้องเข้าไปช่วยครับต้องเข้าไปช่วยกูต้องเข้าไปช่วยอืมอืม
Die, for Christ's sake!
อิสระคนที่ไอ้ซอมบี้ซอมบี้อืมซอมซอมบี้ซอมบี้เนี่ยแม่งเจอแม่งหลอกกำเลยเสียคนไหมเนี่ยไอหมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจไปไปไปอืม ถ้าเกิดเกมนี้ถ้าเกิดผมหา save แล้วมัน save ไม่ได้ save ไม่เจอนี่ผมก็ อาจจะเลิก cast ไปเลยนะครับเกมนี้อืม อี อี ที โอเคโอเค ไป ข้างหน้ามีหัวกะโหลกอยู่ด้วย เยอะด้วย กูว่ามันต้องมีปืนพวกมันกูว่าอะไรเหี้ย เอาเอาส้นตีนเอาส้นตีนกูได้ก่อน อืม อืมอืม อืม อืมอืม
This thing is trashed.
อืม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 ไม่แดกกันหรอครับ ยังเหลือไม้อีกอันนึง อืม อ๋อมันอยู่ตรงรถคันนั้นเรามีอาวุธแล้วบ้างวะ ไม้อันเดียวเองเหรอ เป็นรอบนี้เนี่ย บุกมาไหนไม่ยอมบุกไม่มาละ แต่ตัว อี ถือว่า อี ทีนี่เหี้ย แตกหน้าอืมอืมเอาไปเอาไปกูให้ ตัวที่เหลือคือก็ เขายังอยู่ข้างในอ่ะ มามาเข้ามาเข้ามาทีตัว เข้ามาทีตัวนะเข้ามาหลายตัวสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อืม อืม อืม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  อืม ในรถมีใครวะ อืม อืมเรื่องเรื่องเรื่อง เออยังมีลูกหัวกะโหลกอยู่เลย แสดงว่าวิญญาณยังไม่ตายก็เป็น ก็เป็นได้อืมอืม
Jesus Christ.
ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอืมหมัดหมัดบัวขาวเข้าไปทีนึงสลบสโลว์เลยฮะ อืมเจอหมัดบัวขาวเข้าไปทีหงายหงายหน้าเลย
Jesus Christ.
อืมวิ่ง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  ไม่เก็บแรงเก็บแรงต้องเก็บแรงไว้ก่อน นะฮะ อืม
Somebody's having a bad day.
เฮ้ยคนซอมบี้ซอมบี้กูวิ่ง เฮ้ยซอมบี้อะ เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงมึงเสียงมึงนี่เองกูรู้ว่ากูว่าอยู่เสียงใคร อืม อืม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  อืมอืมอืมกูกูกลัวกูกลัวผีไอ้สัตว์อืม ตายซะมึง ใครไม่เล่นมาเล่นกับข้าน้อย อืมรู้สึกว่าจะมีตัวน้อยตัวนึง มาครับเราพร้อมแล้ว เราเริ่มไม่กลัวผีฮะเพราะเราเพราะเราเพราะเราเจอตั้งแต่ part แรกอืมอืม part แรกกูเข็ดแล้วมึงทำกูเยอะอืมหน้าดำเลย ต่อยทีหน้าดำเลย อืม ยังยังยังไปทางไหนต่อวะ วิ่งไปเบยเฮ้ย กูว่ากูว่ากูว่าแล้วมันต้องฟื้น ฟื้นไม่ได้ฟื้นธรรมดาฟื้นเยอะเลย ใครมีอาวุธที่กูบ้างวะ นี่ก็ออกมามือเปล่ามือเปล่าเลย มันบอกไม่ได้ออกมือมามือเปล่าบอกมาตั้งสามอาวุธ ทั้งข้อเหล็กทั้งทั้งไม้พายแล้วก็ทั้งทั้งไม้ธรรมดาอืมไม้แหลมไม้แหลมเก็บอีกทีนะ อืมอืมอืม อืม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 ไม่แดกไปหรอกครับ อืม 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 อืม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  อืมไอ้เนอะ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆมามาใครใครยังใครยัง ยังไม่ตาย ยังยังไม่ตายเหรอฉันอยากทำผู้หญิงนะเนี่ย อืมยอดหน้า อืม อืมซี่โครงแตกเลยถึงฝ่ายทีเลยนะ เฮ้ยอืมเข้าแป๊บเข้าแป๊บอืมเยี่ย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 ม อืมมีอะไรให้เก็บยัง ไม่มีแล้วเนาะไป อืมกูเห็นอีกตัวนึง มึงไม่แดกกูหรอกครับไอ้ไอ้สลัดไอ้สลัดนรกอืมเป็นไงอะตายเลย
This is fucked up.
อืมมีท่อมีท่อแป๊บแล้วก็ไม่กลัวใครนะ ทิ้งขยะ อืมเก็บกดมาขายได้ตังค์ เออ อืม ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยมีท่อเหล็กท่อท่อเหล็กท่อเหล็ก อืมปืนกูไปเกาะแล้วค่อยสอนทีหลัง อย่างเงี้ยเลย ตายยังวะ อืมตายสักทีเถอะ อืมตายยัง อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืมไม่ไม่อยากจะทำนะ ขนาดไม่อยากจะทำนะเนี่ยเออกูกูสดิตมากเลยเนี่ยเฮ้ย อืม ทำกูเหรอทำกูเหรอใครวะ อ๋อตัวเช่นนี้มามามาเข้ามาเข้ามา ตั้งหลักก่อนว่า อืม ยอดส้นตีอืมสโล ยัง อืมไปไปไป กด F อืมโอเคงั้นก็รหัสอะไรครับไปวะ มึงเข้าไปไงเนี่ย บอกไอ้ที่นี่เปิดประตูให้กู ไม่มั้ง อ๋อเปิดตัว F ถึงจะเข้าไปได้ แต่ก็ว่ายังดีกว่านะฮะ คนมันเยอะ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 อืมอืมสู้อย่างเงี้ยมันดี หล่อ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 เต็มกันอืมหา โอเค สลัดสลัดสลัดหัวดองอืม อืม อืมอืมโอเคโอเค ไม่จริงหมอกมาดิ เนี่ยกูเข้าเนี่ยใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบอืมตายเลย ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกมันแต่แม่งมากันเป็นขโยงเลย เฮ้ยสัตว์แหลก อืม อืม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 หลบหลบอืมกูฝึกมาดิกูฝึกมาดิอืม อืม ขึ้นมาทำไม อืมตายซะ
What the fuck is happening here?
ยังยังเหลือตัว ยังไม่จบใช่ไหม อืมอืมอืมเมื่อกี้กล้องกล้องสองถูกที่มาก อืมถึงเราเราจะปิดหน้าตัดซอมบี้ไว้แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้แทนหลอกหลอกหลอกไป กูตีมันจะระเบิดวะเฮ้ย กันกันกัน ว่ารหัสอะไรอ่ะรู้รหัสได้ไงเนี่ย อืมดี อืมอืมรู้สึกว่าที่นี่จะเป็น บอสนะฮะ อืมโอเคกล้ามใหญ่ เข้าไปเลยจะไปสู้เลยไม่ได้วะ อืมอืมอืมตอนนั้น ใจเย็นใจเย็น สู้มันได้วะเนี่ย อืมมามาลองลองดูลองดู อืมโอเคโอเคเฮ้ยที พร้อมพร้อมติพร้อมติอืม
This thing's almost useless now.
อืมอืมเราค่อยๆเขี่ยไอ้ที่นี่เข้ามา อืมมามามาเข้ามาเข้ามา เรียกกันเนี่ย เรียกมาอืมสัตว์ เยี่ยอะไรอย่างเยอะ แม่ง ตบกูทีกูปิวเลย เอออ๋อไปแล้ววะ เฮ้ยบอกที่นี่ก่อน อืมตาย ขีดมอนะ ไม่แดกเลยครับ ไม่ใช่อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบได้ ไม่ได้แดกหรอกอืมกูบอกแล้วไม่ได้แดกหรอกอืมอืมอืมเป็นไง กูเรียนมาดี ก็วิ่งเข้าไปนี่ก่อนเนี่ย เฮ้ยเสียง เสียง เสียงใครเสียงมันนี่หว่า อืม รู้สึกว่าจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆข้างในก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่ เพราะนั้นเราจะเลี่ยงครับ เราจะเลี่ยงที่จะไม่สู้แต่ที่นี่มันให้เก็บแล้วจำได้ โดบโดบโดบ ใช้เวลาโดบไหมเนี่ย อ๋อเก็บไว้นี่เข้ามาใกล้อ่ะ รอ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 ลองรอครับ อืมรอ มันก็ร้องอย่างนี้เข้ามาที่เถอะ อืมง้างอืมไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม แป๊บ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 อืม ง้างง้างง้าง ปักเข้าไป อืม อืม อันนี้เราจะไม่ไม่ยุ่งครับ เฮ้ยชิวอืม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 ไม่ไม่ไม่เราจะวิ่งล่อเอ้ย ไอสัตว์วิ่งล่อตายเลยตายวะ เกือบตายครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ลุ่ง เราจะไม่ยุ่งลิ้นทันเลย เอ่อเก็บเก็บเก็บอะไรวะเลเวลสองเอ่อ เอ่ออืมอืมอืมโอเคโอเคโอเคไฟกันเก็บ เก็บแล้วเนี่ยเอาเก็บแล้วเก็บยัง มันไม่เก็บดิ มันให้เก็บยังเป็นอะไรเนี่ย อืมก็รู้ก็รู้แล้วก็รู้แล้วอืมอืมโอเคโอเคอืม อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมแล้วไงต่อแค่เนี้ย รู้สึกว่ามันจะให้ไม่ให้เราทำอะไรเลยนะ มันต้องเข้าไปข้างในวะ เข้ากันไม่ได้ เฮ้ยตายเนี่ยไอ้สัส
Come on now, give me a weapon.
นี่ตายตายตัวที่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 นะอืมตัวที่อยู่นี่ อืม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  ตันชิบหายตัน โอ้ยช่วยกูด้วยตัน โอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมสัตว์เอ้ยอืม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  มา อยากลองเนี่ย มา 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 มันตกใจมึงไม่รู้ว่ามือใคร อืมรู้สึกว่ามันจะมันจะไม่ขึ้นไหวนะฮะ ถ้าปิดประตูไว้เราเลยต้อง อืมเลือดเลือดยังเหลือแค่นี้อยู่เราต้องหาที่โดก่อน เสียงยังอยู่ข้างนอกเลย อืม
Hmm. Anything useful?
อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หาหามันมีอะไรมีอะไรโดโดได้มั้ง อะไรนะ one two three four ไอสัตว์ตัวใหญ่อืมอืม เนี่ยเขาเขาปิดปิดปิดตุ๊ปิดตุ๊อืมไอสัตว์ แล้วนะ มันไม่ก็มาเอาอะไรวะ แบตแบตแบตไฟจะหมด ปิดก่อนปิดก่อนอืมปิดก่อน ไฟอืมชาร์จชาร์จกันชาร์จ เฮ้ยเหนื่อยใจจริง อืม รอมันชาร์จเต็มครับแล้วต่อไปนี้เราจะวิ่งเข้าใส่อย่างเดียว อืมโอเค ทำไมไหนหรอกอืมยัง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  โอเค ไปเต็มแล้ว เต็มตัว เฮ้ย หนึ่งสองสาม วิ่งไอ้สัตว์ ยังยังอยู่ยังอยู่รอดยังรอดยังรอดแค่ไหนแค่ไหน เฮ้ยมัน เยส มันตัวไฟเหรอ ไม่ได้กลัวนี่หว่า อืมปิดไปก่อนปิดก่อน เอามาเราเราเราจะไม่เครียดฮะ อืมตอนนี้เยื่อเยื่อเยื่อจะแตกนะฮะ อืมอะไรโดบได้บ้างวะ อืมอืมอืม เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมาพัดลม อืมโอเคโอเค ตอนนี้เราจะทำการ วิ่งเหมือนเดิมครับ โอ้ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว ลบดิเอาบัวขาวสู้เขาไว้สู้เขาไว้บัวขาวขันขวา หักหลบหักหลบสัตว์ สัตว์อืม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 สัตว์ไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครอืม ยังลุกได้อยู่ยังลุกได้อยู่ครับอืม เอาละครับเอาละครับเรา บัวขาววิ่งครับบัวขาววิ่งติดติดติดอะไรวะติดแล้วไม่รู้ครับวิ่งอย่างเดียวตอนนี้ อืมบัวบัวขาวบัวขาวชิงมาได้ครับตอนนี้ฮะ เออเราปิดไฟก่อนนะฮะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สว่างครับ อืม อืมมันไม่ทำเลยวะ มันจะเป็นนี่ก็ได้ อืมมันไม่ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หลบหลบไปก่อนหลบไปก่อนมันอาจจะไม่เห็นเรา เฮ้ยมันเห็นทีนี้ก็ตัดเลยนะฮะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเห็นนะฮะเอ้ยเห็นไม่เห็น เห็นเดินมาเลย รู้สึกว่าจะไม่เห็นครับอือหือ ปรากฏการณ์รอดชีวิต อืม อืมยังยังยัง อืมโอเคเห็นแล้ว หลบหลบหลบอืมลืมลืมลืมมันนั่งได้โทษไม่เห็นกูแล้ว ไงวะ ตันชิบหาย เอามา เดี๋ยวตัวได้มา เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวตัวก็ได้สัตว์อืมอืมลืมมือเสร็จแล้วกูเป็นใคร เป็นไรเป็นไรข้างเหรอข้างเหรอ อืมอืมไม่รู้เสร็จแล้วกูเป็นใครอืมอืมอืมร่วง
No, no, don't let it get me.
damage damage นั่นแหละครับเรายังลุกได้อยู่ครับเราเรายังลุกได้อยู่ อืมโอเคโอเค เฮ้ยอืม อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอืมอืมสัตว์ อืม อืมอืมอืมวิ่งกูจะวิ่งกูวิ่งไม่ได้ ไอสัตว์บ้าข้างข้าง ข้าง ข้างคราวนี้วิ่งได้ของแท้มันหลบทางให้เรา มันหลบทางให้เราแล้วเราเราต้องวิ่งครับเราต้องวิ่ง อะไรวะฮะ ฮะกูเริ่มไม่ไหวเหมือนกันนะ ฮะ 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 ฮะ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  ฮะฮะกูเริ่ม กูเริ่มไม่ไหวนะ ฮะ ฮะอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตายแล้วตายแล้ว
Bad.
อิสัตอิสัตอืมแม่งทำทำกูเหนื่อย แค่นี้แล้วก็ไม่กลัวเลยครับ ตายอืม น่าเป็นทางนี้ ให้เราทำอะไรวะ เอ่อ เก็บไอ้นี่ยาโดบโดบอย่างอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่เราทำอะไรสักอย่างกับไอ้ที่นี่แหละกูว่านะ อืม นี่ทำอะไรวะ เลือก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 อะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> มันให้กดแบ็คอย่างเดียวอ่ะเออให้ทำอะไรเนี่ย เลเวลสามอืม อืมที่เหลือก็ไม่กลัวครับที่เหลือก็เข้ามาเลย นะ อืมอ๋อไปทางนั้น ไปนั้น อ๋อไฟฉายลืมลืมโทษโทษโทษ อืมอืม ตาย
What the hell?
ไม่ตายให้มันรู้กันไปดิ อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้เลยขวดเหล้าอ่ะ อืม อืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืมโดบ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 อืม อืมระหว่างนี้ครับรู้สึกว่าจะจะมีคนบอดนะครับบอน บอนส้นนะฮะเอาไปไหนวะ อ๋อรู้สึกจะอยู่ในห้องนี้นะฮะ แล้วจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับอืม ปิดไฟก่อนใช้ก่อน เฮ้ยอืมไฟสว่าง อืมอืมโอเคซื้อ มาชาร์จเต็มแล้วไปลงมา อิสลัดผักเขาดอกเฮียกูจะไม่แบกดอกก็ไปตอนนี้วะเนี่ย อืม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  ไอ้สัตว์ค้าง ค้างค้าง
And I hit that sumbitch hard as hell.
ค้างทำไงทำไงทำไงวิ่งวิ่งดีไหมวิ่งดีไหมวิ่งวิ่งวิ่งเฮียอืม อืม อืมอืมกระทืบตายไอ้สัตว์อืม มาต่อ รู้สึกว่ามันภาพมันมึนๆวะอืมอืม อืม อืมอืม อืมตายยัง กำ ชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ อืม ทางทางนี้ดิ ยังไงเราได้ของสำคัญมาแล้วนะฮะ ใช่เหรอ อืมอันไหนให้เก็บอะไรเก็บแม่งม่วยนะ อื มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Something good in here?
อืมโดบโดบโดบอืม อืม อร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้ อืมให้กูไปทางไหนวะไม่มีสองห้องเนี้ย อืมลองดูเพดานเนี่ย อืมรู้สึกว่าให้เรามาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แล้วไงอ๋อขึ้นมาข้างบนก็ อืมก็เป็นได้ ใช้แบตเตอรี่อย่างนี้ เฮ้ยเหนื่อยจริง เดี๋ยวต้องข้ามพวกมันให้หมด ถ้าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแบตเตอรี่ นี่ทางไหนนะ ไอ้ตัวมันจะอยู่ในห้องนี้แหละ อ๋ออยู่ชั้นบน อืมชั้นบนแล้วกูจะขึ้นไงวะ ตรงนี้ก็ไม่มีบันไดเลื่อน นี่บันได อืม อืมอืมอืมโอเคโอเคโอเค ไม่ฝ่ายไม่ฝ่าย อืมเปิดเปิดดิเปิดดิ อืม โอเคไปไปไป ทางไหนวะ เฮ้ยสั่นสั่นสั่น สั่นสั่นอะไรวะ อืมไม่มากันให้ขึ้นเลย นะ มึงวิ่งมาดิ อืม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  อืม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 จัดอ่าเข้ามาไง อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมสัตว์ถีบตูดแม่งเลย อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมใช้ได้ใช้ได้เนี่ย ถ้าจะไม่ติดเป็นซอมบี้เนี่ยกูกูถามอะไรเนี่ยหลอกหลอกหลอก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมอืมอืมอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อยากจะให้เธอจะดอบดอบก่อน เยี่ยม อืมโอเคฟังฟังวิทยุอืม ชิป ชิป อืม เอ่อเราก็จะนั่งดูคัสซีนต่อฮะ อืมคนหรือซอมบี้วะ ต้องเป็นคนดิโอ้โหซอมบี้ขับรถต้องไปไปไปมาแล้ว อืมโอเคคนไอ้นั่นนี่หว่า ดีสัตว์พอกูเคลียร์ซอมบี้เสร็จนี่แม่งมามากันตึมเลยนะ คือตอนคือตอนปล่อยกูมานี่ให้กูมาคนเดียว โดบแม่ง อืม
Nice job, mates.
รู้สึก ว่าเราจะมายึด
We're safe now, thanks to you.
ฐานทัพนะฮะ
But we won't make it long without food. If help don't come soon, we're gonna have to head to town.
อื มดูแมปดูแมป อืมโอเคโอเค โอเค cancel อืม รู้สึกว่าต้อง รับภารกิจ
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
จากเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ยถือได้มา เฮ้ยเฮ้ยอะไรมีดปังตออือหือของแจ่ม โดโดหมด มีอะไรโดมีอะไรโดได้กูโดให้หมด อืม อืมอืมโดด โดดโดดอืม เฮ้ยเอ้ยจ้าโอ้โหเฮียไม่ตายเลย อืมความสูงขนาดนี้โดดมาไม่ตายใครมาตะลุงแถวนี้วะ ตะรุงตะรุง ความสูงขนาดนี้ไม่ตายนี่แบบว่าเนบมากโดนซอมบี้ต่อยต่อยตีตีไม่ตาย อืม มันโลกนี้ไม่ยุติธรรมโลกนี้ไม่ยุติธรรมเห็นเห็นเงาก็ดูแล้วว่าว่าหล่อฮะ อืมอืมอืม ไปดีกว่า นะครับเราเราจะอยู่วิหารที่ save ด้วยนะครับ อืมมันไม่มีคำว่า save ให้กูอ่ะ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืมอืม อืมไม่ใช่ครับไม่ใช่อืมอืม อืมอืม no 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 โอเค thank you ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ cast เกมนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ cast ก็เพราะว่า เกิดเหตุการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะฮะ ที่อธิบายไม่ถูก อืมมันต้องไปอาจจะไม่ save ตรงนี้ก็ได้มันต้องไป save ที่อื่นก็ได้ อืมนะฮะไป อืมบางตอบางตอ อืม ป่ายเหรอ ขึ้นมาข้างบนอืมเรื่องนี้เอ้ยเสียง ช่างมัน เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ สัตว์เรียกซอมบี้ เอ่ม ตอนนี้ผมยังไม่ว่างรับภารกิจนะครับ
Feel like I'm back in fucking Iraq.
ผมต้องไป อืม เที่ยวทะเลครับ โอเคนะ เข้าใจนะไป ตัวมาครับรู้ว่าเราไม่ตายอีสัตว์ เอ้าทีนี้มันเลื่อนรถวะ แม่งทีโดดมันตั้งสูงกว่านี้อือหือ ไปไปวิ่งเถอะ ใครไม่หาวิธีวิธี save ได้ก็ บอกกันหน่อยนะ เราขอเล่นทะเลครับขอก่อนจบ cutscene เราขอไปนั่งเล่นทะเล อยากรู้มานานแล้วว่าลงทะเลลงน้ำจะจะตายไหม อืมรู้สึกว่า อื้อหือ มากันในพื้มเลย อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกลัวผิดที่แล้ว จะหลับรู้จำไว้ อืมถีบยอดหน้าพร้อมด้วยปังตอสับหน้าอืมอืมอืม อืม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  ปังตอ นี่ใช้ดีนะ
What is wrong with you?
มันจะมันจะเจ๊งหรือมันจะขาดอะไรป่าวะ อ๋อไอ้ไอ้นี้จมน้ำตายไปเลย ตัดหัวอืมประหารชีวิต เมื่อกี้ไม่ทำเลยวะ อืมตรงนั้นตรงนั้นเยอะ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 แยะเราจะเราจะเราจะเลี่ยงครับเราจะมานั่งตัด ตัดแขนตัดขามันก่อนอืมจะสะดุดพอ ใครไม่สะดุด ทำไม่ได้ไอ้สัตว์ จมน้ำ อืมอืมอืมเราจะตกน่าจะแขนตัดขา อืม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  อืมยังยังยังมันยังไม่ขาดพอฮะ อืมขาดแล้ว แค่นี้แหละ ทะเลสีดำ ไม่นานจะช้า ตัดขา ไอ้ตัดข้างนี้ไม่ขาดข้างนู้นวะ อืมตัดขา อืมอืม เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลย ดูมันทำหน้าเข้า อืมประหารชีวิตซะ
This thing's almost useless now.
เลือดแม่ง เลือดแม่งพุ่ง อะไรเปล่า ว่างนะ เออเราพบ ศพชายหนุ่ม ใส่เสื้อสีเขียวใส่กางเกงสีเขียวกระเป๋าสีม่วง พบการหั่นศพ หั่น หั่นศพ หั่นศพฆาตกรรม แล้วเอาศพมาทิ้งใต้น้ำ ภาพนี้เห็นได้ชัดมาก เราถ่ายรูปเป็นตัวประกันไว้ เอาละครับเลิกไร้สาระสำหรับ part นี้ see you again next day เจอกัน part หน้าครับ